Hello นนทบุเรี่ยน มาจากวันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนิดนึงนะ คุณจะเจอกับงานของดีเมืองชาละวัน 2025 นะครับ เดินเลาะมาจากฝั่งจัสปาวนะ ตรงมาเรื่อยๆนิดนึง คุณจะเห็นกับร้านรวงบูธของพวกเราเนี่ยที่เป็นผู้ประกอบการสินค้าโอท็อประดับส่งออกระดับพรีเมียมของจังหวัดพิจิตรเลยครับ มานิดเดียวเลยนะ คุณจะเจอกับอ่ะฉันเจอแล้วจ้า บูธของ Y.VANICH by เที่ยงธรรมโอสถ เพราะเราเชื่อว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพ คือกุญแจที่นำไปสู่การมีสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจที่ดีอย่างยั่งยืนครับ นี่จ้านี่คือสเปรย์ของเรานะครับ ทั้ง 8 กลิ่น กลิ่นเด็ดของเราเลยคือกลิ่นพิจิตรครับ และนี่ครับกลิ่นพิจิตรของเราเนี่ยได้รับการคัดสรรให้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป5ดาวจากจังหวัดพิจิตรใครที่มีอาการเหล่านี้นะครับ แวะมาดมกันได้เลย และนี่นะเราไม่ได้เอามาแค่สเปรย์อย่างเดียวครับ เรายังมีนี่เทียนหอมจากไข่น้ำมันรำข้าวด้วยนะครับ หอมชื่นใจเลย งานยังมีวันนี้นะครับ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน แวะมาได้เลยจ้า Hello นนทบุเรี่ยน มาจากวันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนิดนึงนะ คุณจะเจอกับงานของดีเมืองชาละวัน 2025 นะครับ เดินเลาะมาจากฝั่งจัสปาวนะ ตรงมาเรื่อยๆนิดนึง คุณจะเห็นกับร้านรวงบูธของพวกเราเนี่ยที่เป็นผู้ประกอบการสินค้าโอท็อประดับส่งออกระดับพรีเมียมของจังหวัดพิจิตรเลยครับ มานิดเดียวเลยนะ คุณจะเจอกับอ่ะฉันเจอแล้วจ้า บูธของ Y.VANICH by เที่ยงธรรมโอสถ เพราะเราเชื่อว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพ คือกุญแจที่นำไปสู่การมีสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจที่ดีอย่างยั่งยืนครับ นี่จ้านี่คือสเปรย์ของเรานะครับ ทั้ง 8 กลิ่น กลิ่นเด็ดของเราเลยคือกลิ่นพิจิตรครับ และนี่ครับกลิ่นพิจิตรของเราเนี่ยได้รับการคัดสรรให้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป5ดาวจากจังหวัดพิจิตรใครที่มีอาการเหล่านี้นะครับ แวะมาดมกันได้เลย และนี่นะเราไม่ได้เอามาแค่สเปรย์อย่างเดียวครับ เรายังมีนี่เทียนหอมจากไข่น้ำมันรำข้าวด้วยนะครับ หอมชื่นใจเลย งานยังมีวันนี้นะครับ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน แวะมาได้เลยจ้า